วันนี้มีเปิดตู้สินค้านะคะ วันนี้ของเข้ามาหลายอย่างหลายรายการเลยจานหมุนวง จานหมุน1,100ชั้นเดียวสองชั้น แล้วก็มี ขนาดเล็กก็มีนะคะ แล้วก็แหนบ มีทั้งชุดช่วงล่างมีหลายรายการเลยค่ะ วันนี้เปิดตู้มีโปรแถมส่งฟรีด้วยค่ะ ว้าว นำเข้าเองส่งเองนะคะ นี่ค่ะจานหมุนวงเล็กค่ะ อันนี้ ผ่าศูนย์กลางก็ 70 เซนนะคะรับน้ำหนักได้ 3 ตัน ค่ะ ตอนนี้ไม่พอส่งฟรี 10 วงต่อวันนะคะ 10 วงต่อวันนะคะ ส่งฟรีนะคะวันนี้นี่ไปแล้ว 5 วงนะคะ 5 วง เหลืออีก 5 วงสั่งมาเลยนะคะ โอเคค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถาม โทร 0863266250 และ 0863004205 หรือแอดไลน์ BMP-QT